ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Gamer Channel นะครับ อ้าววันนี้ผมจะมารีวิวตัวแรครับ ก็คือผมได้มาจากอีเวนต์ออนไลน์ครับ ออนไลน์สามสิบนาที แล้วก็รับ ตัว rare ได้ครับ มีทั้งพรีเมียมแล้วก็ตัวธรรมดานะครับ ส่วนนี้ผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า Maid นะครับ เป็นตัวละครที่ ใช้ไม้กวาดในการต่อสู้นะครับ เรามาดูการโจมตีปกติด้วย ตัวนี้ตีสี่ที ทีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเสยคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ขึ้นฝาแล้วก็ล้มลงมา โอเคนะครับ ตัวนี้จะมีเกจอยู่ข้างๆ มีอยู่ห้าสิบ เอาไว้ทำไรถ้าเรากดดีค้างเนี่ย ดีค้างไว้เลยนะครับ แบบไม่ต้องปล่อย มันทำการทำความสะอาดพื้น เป็นการกวาดด้วยไม้กวาดนะครับ แล้วเกิดไปโดนศัตรู มันทำศัตรูก็จะติดมาด้วย สามารถกดปล่อยเพื่อเอาศัตรูออกไปนะครับ ส่วนไอ้เรื่องเนี่ยที่คนสู้ติดมาสูงสุดสามคนนะครับ ตัวนี้ก็ดีอย่างคือ สามารถทำให้คู่ต่อสู้ลงหลุมได้ง่ายเลย โอเคเราดูต่อไปนะครับ ก็ดู Dash Attack นะ นี่ครับจะเป็นการพุ่งพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้แล้วก็ คู่สู้จะกระเด็นนะ ต่อไปไปดู Jump Attack นะครับ ตัวนี้ก็ Jump Attack ตีหนึ่งทีแล้วเกิด ตีแล้วไปโดนศัตรูจะตีได้อีกหนึ่งทีนะ คือรวมแล้วสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเซ่ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนก็โดดมาดิ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะครับ จะตีได้อีกหนึ่งที ต่อไปมาดู jump attack แบบดีค้างนะ กด A และดีค้างเนี่ยจะเป็นการ ตีสองรอบแล้ว รอบสุดท้ายนี่จะทำการเอาไม้กวาด พุ่งลงพื้น แต่ถ้าเกิด ตีตอนแรกโดนศัตรูก็จะตีเพิ่มไปอีกหนึ่งที สรุปแล้วคือรวมเป็นสามทีนะครับ นี่ครับ โอเคเรามาดูที่ skill เลยครับ มาดู skill หลังนะครับ skill หลังนี่จะเป็นการ นี่ครับทำการเอาโต๊ะ น้ำชามาให้คู่ต่อสู้ที่มาอยู่ในรัศมีโต๊ะนี้จะทำการนั่งดื่มน้ำชาแล้วก็ขยับไม่ได้ในช่วงขณะนี้ แต่จะเป็น buff คงกระพันด้วย ซึ่งเราก็ไม่สามารถตีได้เพราะมันเป็น buff เนี่ย นี่ ตีไม่ได้ แต่ว่าคู่ต่อสู้ก็ขยับไม่ได้นี่เราขยับขยับไม่ได้นะ โอเคเรามาดู skill หมวกนะครับ skill หมวกเนี่ยเป็นการ เรียกรถเข็นมา แต่ถ้าเกิดไปโดนศัตรูเนี่ยก็จะพาศัตรูนั่งรถเข็นไปด้วย เนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าเกิดศัตรูตัวนะตัวที่ไม่ได้นั่งรถเข็นแล้วไปโดนนะครับมันจะกระเด็นออกไป สามารถเหวี่ยงได้กดดีนะครับ สามารถเหวี่ยงตัวเหวี่ยงรถเข็น ขว้างรถเข็นไปข้างนอกก็กดดีเลยแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยว มันก็จะเหวี่ยงไปเองนะ ต่อไปมาดู skill ชุดนะ skill ชุดนี้เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรวะเครื่องดูดฝุ่นนี่ดูดผู้ต่อสู้จากข้างหน้าเข้ามา เข้ามาหาเรานะ ก็ ชิงโอกาสให้เราเป็นฝ่ายตีแทน เนี่ยแล้วก็ตีต่อ ตีต่อกัน นี่ โอเคมาดู skill อาวุธกันนะครับ skill อาวุธนี่จะเป็นการ ทำความสะอาดนะวัดพื้น และคู่ต่อสู้ที่โดนด้วยเนี่ยจะ ติดสถานะ stun สักหน่อย นี่ครับ นี่ ก็ตัวนี้ก็เป็น rare ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ออนไลน์และรับฟรีได้แต่ว่าไม่ทันแล้วล่ะมันเป็นของวันก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับรายการ Super Gamer Channel ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ